สำหรับใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ราคาถูก ผมขอแนะนำ
ก๋วยเตี๋ยว
ช็อปเติมง่าย เติมไว ทันใจแน่นอน ผมก็ตบหน้าตบหลัง ต่อยไปละต่อยไปละอุ้ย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 เจ็บอ่ะอุ้ยต่อยต่อยหน้าต่อยหน้าเอาพี่เบิ้มพี่เบิ้มเก่งพี่เบิ้มเก่งอยู่โอเคครับผมสวัสดีครับอยู่ผมเรียกคือวันนี้ผมก็จะมาเกรียนคนโดยการใช้ 4Arms นะครับผมไป นะครับผม ตึ้มไปข้างล่าง <laughs> 4Arms แล้วก็เพลงก็ติดลิขสิทธิ์อีกแล้วไปเลย ไหน มีใครจะห้าวหรือเปล่า เมื่อกี้เห็นมีคนที่จะจัดการชั้นเพียบภาพเลยไม่ใช่หรือ ออกมาสิ พวกนายน่ะ เอ้ยนี่ไง คุยอะไรกันฮะ คุยอะไรกันกดท่าสี่ไปเลยตูมตบไปหนึ่งตูมหินผาทลายสิ้น หินผาทลายสิ้นสมาขินใส่เครื่องมังโต เป็นไรวะน่ะอ้าวเกิดที่เดิมเลยนั่นก็โดนท่านี้ไปซะตูมนี่ เป็นไงท่านี้ไปตบ ตบไปเลยเพี้ยเพี้ยหน้าหายดิหน้าหายดิ หน้าหายดิตูมคืนกระแทกขี้หักใน ทุบพื้นปัตตภีเลือนลั่นสะท้านซอมาแปลงร่างมา ไหน อะไรอะไรอะไร ultimate อ่ะจะแปลงร่างเป็น ultimate เหรอ ไม่รีบแปลงร่างก็ตายนะตบไปทีนึงใส่หน้า ultimate อะไรแล้วก็ X ไป skill X ทุบไปเลยทุบไปเลยเพื่อนเพื่อนแล้วเพื่อนไม่ skill เหรอเพื่อนเพื่อนยืนทำอะไรเหรอเพื่อนเพื่อนหายนะเพื่อนแตกเพื่อนแตกเพื่อนแตกตบเพี้ยเพื่อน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 โดนไปเลย ตูมสวอมไฟก็กำลังจะสิ้นใจในอีกไม่ช้านะผม เอื้อเอื้อเอื้อ เอื้อตบไปหายไปซะ ระเบิดใส่ข้าอย่างนั้นเลย เจ้าไม่ได้คิดเลยหรือว่าเจ้าน่ะ อ้อนดอยนะครับตี skill ตีอัดไปเลย แล้วก็ล่วงพี่ก็ล่วงอีกหนึ่งทีนะผมกลับไปเกิดใหม่ไป คุยกับรากมะม่วงอันนี้เป็นราก เงาะครับเป็นคุยกับรากเงาะอะไรเราหลบอย่างเฟี้ยวหลบอย่างเฟี้ยว เป็นไงเป็นไง จะเอาเหรอจะเอาเราตบไปหนึ่งทีทุบเอ็กไปหนึ่งทีหลบเก่ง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 แล้วก็กระโดดกลางอากาศอัดไปเลย เป็นไงเป็นไงเลือดลดรัวๆเลือดลดรัวๆเอางงงงงงง งงทำได้ไงงงตบไปกลางอากาศไปหนึ่งทีเฮ้ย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 ห้าวอ่ะห้าวอ่ะผมห้าวอ่ะครับ ลงมาซัดกันหน่อยไหมฮะ ultimate เอ็กโคเอ็กโคเหรอ ultimate เอ็กโคเอ็กโคเหรอโดนไปหนึ่งทีแล้วเราก็หลบนะผมเราก็หลบเราก็หลบ หลบไปเลยหลบไปเลย เฮ้ยจะปล่อยพลังไอ้นั่นเหรอไม่โดนเว้ยไม่โดนยังไงล่ะยังไงล่ะ มาดิมาดิก็มาดิโอ้โหแล้วไปอยู่ลอยขนาดนั้น อยู่ลอยขนาดนั้นเพื่ออะไรอะเพื่อนเพื่ออะไรเหรอเพื่อเอ้ยเราทุบกลางเอ้ยโอ้ย โอ้ยแล้วมันใช้ skill ใส่ผมมาข้างหลังนะครับผมนี่เอ็กโคก็โดนไปดิบินได้แล้วไงหรอ ไม่ได้เก่งหรอกไม่ได้เก่งหรอกโอ้โหมันก็บินสูงเกินเฮ้ยตบตบเอ้ยตบตบไม่โดน ปุ๊บนี่แล้วก็กระโดดค้างไปเลย เฮ้ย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  เฮ้ย อะไรอะไรโดนดิโดนไปโดนกลางอากาศเจ็บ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 ก็เราก็กระโดดอัดไปเลยตบตบไปดิตบไปหนึ่งตบไปหนึ่ง ตบไปเอ้ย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 โดนนั่นน่ะโดนน่ะเฮ้ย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 ใจเย็นนะเพื่อนใจเย็นนะเพื่อน อะไรเราโดนเราก็หลบเราก็หลบหลบหลบเลยนะผม ยังไงยังไงโอ้โหสูงจัดสูงจัด ไอพี่ก็สูงเกินนะ พี่ก็สูงเกินนะ พี่ก็สูงเกินหน้าเอ้ยสูงเกินหน้าตบดีตบตบเออขึ้น skill X ไปเลยโดนนะเจ็บเจ็บเจ็บมีเจ็บมีเจ็บเฮ้ยอะไรวะ ฮิมังกะซอเหรอฮิมังกะซอเอาทะลึ่งแล้วฮิมังกะซอฮิมังกะซอทะลึ่งทำอะไรฮิมังกะซอฮิมังกะซอทำอะไรจ๊ะตบฮิมังกะซอตบฮิมังกะซอไปเลยอุ้ยนั่นก็โดนด้วย นี่ครับผม skill X skill X ไปนี่เราก็กระโดดไปหนึ่งทีเอากลับร่างเดิมระวังตายนะกลับร่างเดิมกลับร่างเดิมระวังตายนะเพื่อนระวังตายนะเพื่อน เอ้ยเพื่อนเพื่อนห้าวเหรอไอฮิมังกะซอก็ถึกเว้ยมานี่มามานี่มา สี่แขนกับไอตัวใหญ่พี่เบิ้มพี่เบิ้มพี่เบิ้มก็โดนแล้วโดนผมก็โดดใส่ไป ผมก็ตบหน้าตบหลังต่อยไปละต่อยไปละอุ้ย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  เจ็บอ่ะอุ้ยต่อยต่อยหน้าต่อยหน้าเอาพี่เบิ้มพี่เบิ้มเก่งพี่เบิ้มเก่งอยู่พี่เบิ้มก็เก่งอยู่พี่เบิ้มก็เก่งอยู่ก็โดดไปเลยพี่เบิ้มก็แตกนะครับผมพี่เบิ้มแตก แตกไปหนึ่งเอาไอหมอนี่นะครับผม หมอนี่เหมือนจะอยากไฟ หมอนี่จะอยากไฟนะอยากไฟเหรอ อยากไฟเหรออุ้ยไปร่างพี่มังกรซอด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะทำรักจะทำบักเหรอ จะทำบักเหรออุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรโหยอุ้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 ย ขี้แตกนะครับผม ผมก็ตุยเป็นที่เรียบร้อยนะผมด้วยฮิมังกรซอเอ้ย ใจเย็นนะใจเย็นนะ นะครับผมเจ้าหมอนั่นก็เหมือนกำลังจะหาผมอยู่นะครับผมแต่ว่าผมก็ เรียกว่ามาแอบดีกว่านะครับไปคลิปนี้ประมาณเท่านี้ฮิมังกรซอก็โดนเฮ้ยฮิมังกรซออะไรอะ 4Arms ก็โดนฮิมังกรซอจัดการไปที่เรียบร้อยนะผม ถ้าซัดกันจริงๆผมว่าฮิมังกรซอก็ เละขามือครับโดนฮิมังกรซอต่อยฮะฮิมังกรซอก็เละขามือ คืออะไรวะ 4Arms ดิ 4Arms เละขามือนะครับถ้าซัดจริงๆกับฮิมังกรซอนะ แล้วก็เป็นจริงๆนะครับผมเละคามือจริงๆนะฮะ ไม่ต้องพูดถึงเวบิ๊กเลยครับน่าจะโดนกระทืบอะคาเท้าเหยียบแบนตั้งแต่เลยนี่ขนาดเฮมังกาซอเนี่ยผมก็จัดการเฮมังกาซอไปคนหนึ่งได้นะครับ แต่คนนั้นยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อีกคนหนึ่งน่าจะรู้นะ วิธีใช้ skill เฮมังกาซอที่กินเกรียนไปคลิปนี้ประมาณนี้เลยจ้ะไปละจ้า ตัวต่อไปน่าจะเป็นเอเลี่ยน X นะผมเดี๋ยวผมพยายามจะทำให้ติดนะครับผม แล้วก็จะเป็นเอเลี่ยน X ตัวใหม่นะผมลงคลิปดองไป <coughs> ตอนนั้นนะครับผู้ชมก็น่าจะเข้ามาหลงเข้ามาดูกันนะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะนะครับผมควบคุมเอเลี่ยน X ตัวแล้วรีวิว skill เอเลี่ยน X ที่ rework มาใหม่นะครับผมไปคลิปนี้ประมาณนี้เลยจ้าไปแล้วจ้า